เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่รายการกินกันทีวีอีกแล้วนะผมตอนนี้เราก็อยู่ Minecraft พี อี นะผม หรือว่า Pocket Edition นะผมตอนนี้เราจะมาอยู่ในการ Survival ครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยที่ไม่ใช้สูตรอะไรเลย ไม่ใช่ M เอ็ม ซี พี อี Minecraft อะไรนะ เอ็ม ซี พี อี Monster เออใช่ใช่ใช่ แต่ตอนนี้เอาไว้เฉยๆละเป็น บันทึกในประวัติศาสตร์เลยนะผมว่าผมไม่ใช้เนี่ย ทุบ นี่ ทำเป็นโต๊ะคลาลับ ที่เหลือไม่ตัด อืมสร้างบ้าน ตรงนี้แหละเป็นหลืบๆดิ หลืบๆดี อ่าตัน อ่ะมา สรุปคือไม่ได้ ตัดที่ไหนดีวะ ตัดที่นู่นต้นไม้เยอะ อุ้ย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  เอาจนต้นเก่าไอ้แหละ เปลืองทรัพยากรธรรมชาติ ตัดไปแล้วหนึ่งต้น ตัดไปอีกก็สองต้น ไปจัดกันเลย กลับ อืม ทำผิด ทำผิดขั้นตอน นี่เราต้องอุ้ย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  นี่ ตัดมาสองอันละ แอบมาละ นี่ครับผมเราจะทำนี่ สิ่งเรียกที่เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ P F P X ทุบเข้าไป สำหรับวันนี้นะผมเราจะมาสร้างบ้านให้มันได้ก่อนนะโดยไม่ตายนะ บอกเลย อยากฝึกเล่นแบบเก่งๆเล่นไหมคะไม่เก่งเท่าไหร่ เล่นแบบไม่เหนือชั้น เล่นพอกินได้อยู่ได้ก็ ถือว่าเก่งแหละ มาต่อกันเลย เรียบร้อย หิวข้าวไหมวะ ไม่หิวหรอก โอเค พอที่จะ ดูแลตัวเองได้ละ ไม่วิ่งไม่วิ่ง อืม ไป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 ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง อือหือ ไปไม่ได้จริงๆว่ะถ้าไม่วิ่ง เชื่องช้า ตกไม้อะไรมาหลบหนักหนา โอ้ย เยอะว่ะ กระต่าย โอ้ยไม่เอาตัวเล็ก จะเอาตัวนี้ ไม่เอาอะไรวะ ครับ เรียบร้อยตัดไปแล้วหนึ่งต้น ทางนู้นน่าจะมีที่ดีๆ ให้อยู่ที่ว่าเป็นที่อุดมสมบูรณ์ มีหมูมีวัวเยอะๆ แล้วก็แกะ นี่ไง สิ่งที่ผมตามหา กระต่ายป่า ไม่ข้ากินซะดีๆโอ้ยไม่กินละ หวงตัวชิบหาย โอ้ย หมดไปแล้วหนึ่งหลอด ทางนี้มีอะไรนะ กูมาเพื่ออะไร เดินมาเดินมาต่อเดิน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  นั่นไง ตามหาอยู่พอดีเลยครับผมหมูกับแกะ แอบไม่ลองกินซะดีๆ เอาหมูก่อนเลย ได้หมูแล้วต่อไปตาแจ แกะเอ้ยแกะน้อย แกะนั่นกับหมูตัวนั้นหนึ่งตัว มันจะสมพงอะไรกันนักหนาวะ โอ้มีไก่ด้วย เห็น จัดแกะไปก่อนเลย อุ้ยไม่โดน ไม่โดน หลบเก่งอะ จอจอค้าง หมูนะหมูก็ร้องไปมาสงสารมากเลย ไก่อยู่นี่ วันนี้นะครับ เราจะมาล้างผลาญสิ่งมีชีวิต เดินเดินเดิน เดินไปต่อ อีกหนึ่งฝูง แถวนี้แกะเยอะจัง ขอวัวก็ไม่ให้วัว อยากได้วัวอยู่พอดี อ๋ออยากได้วัว นั่นไง กูไม่เอาแกะ ไม่เป็นไร เดินไปต่อ ทุบไปทีละต้น สร้างบ้านที่ไหนดี เอาตรงที่มีวัวเยอะๆ เยอะๆนะ นั่นไง ทางนั้นมีต้นไม้หนึ่งต้น เจิดไปก่อนแล้วครับ ตอนนี้ ไม่สนว่าจะหิวเท่าไหร่ ไม่หมดไป ไม่วิ่งครับ ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง ตรงนั้นมีหมู จัดการก่อนเลย หยุดทำไม หยุดทำไมครับ เนื้อหมูได้มาเสียแล้ว อืม ครบแล้ว ไก่มา ไก่มา นี่มีวัวให้เลยเหรอวะ นะ โอเค อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบแล้ว เกือบแล้ว Yeah โอเค Stone sword stone อือหือ กำลังจะลดแล้ว ไป ไปกันต่อ เรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลย เอาตรงนี้แหละ ของครับที่ไหนวะอ่านี่ของครับ นี่ครับผมที่นอน อดรู้อย่างเดียวครับจะบอกเลย ลุยลืมของครับ อืม อืม ต่ออบ แอบไปฟาร์มมาเมื่อกี้ ไม่ต้องไม่ต้องละ เรามี ทอส โอเค ปักไว้ ที่เท้าเรา แย่ โอเค ในต่อดิ ตรงนี้เลยแหละจะจอด เหมาะเหมาะเหมาะ โห เจอโคเยอะว่ะ อือหือ มีโคอย่างหนัก ขุดลงไปนี่คงไม่เจอเหมืองนะ จะมีเหล็กให้อีกนะ ขุด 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 โอเค อืม ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ โอเค นี่ผม ลงไปหาเหมืองตรงนี้ <laughs> ขุดต่อ เนี่ยให้โคเยอะๆ เตาเผาเอาไว้ตรงนี้นะ เตาเผาเอาไว้ตรงนี้ เอาเนื้อไก่ก่อนดีกว่า เย้ ขุดโคต่อครับ เอาเสียดาย ขอเนื้อหมูต่อ กินกินกิน อ๋อเกือบเต็มพอดี ไปครับผมขุดต่อ อันนี้คือ อี พี ที่สอง เล่นตอนไหนก็เผยลืมเซิร์ฟตอนนั้นแหละ ไม่ต้องสนใจว่าเซิร์ฟมันหายไปไหน เล่นแล้วก็ลบ ได้เท่าไหร่ อ่ะนี่ นี่ รอสักหน่อยก็ดีนะ โอเค จัดวัดแจ่ม ไปไหนต่อไปไหนต่อ นี่ เอาไว้นี่เอาไว้นี่ อันนี้ทุบ ทุบ ทุบเราไว้นี่ต่อ เย้ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว กำลังจะ นี่ผมโคเลยได้เยอะแล้ว มา ขุดต่อ ล้างผลาญเลยวันนี้ วันนี้ล้างผลาญโคหมดทำแล้ว ขุดเร็วแล้ว เมื่อไหร่มันจะหมดวะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน อืมที่นอนไว้ไหนดีวะ ที่นอนไว้ไหนเนี่ย นี่ที่นอน เอา monster ใกล้ๆเอาละครับผมวันนี้ก็ อยู่ในบ้านหลังแรกแล้ว เนี่ยบ้านหลังแรกของผมสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ด้านล่างด้วยนะครับสวัสดี สวัสดีครับผม